สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพามาดู สิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน <laughs> อันนี้คือกะหล่ำปีนะคะ ซึ่งกะหล่ำปีที่แบบเรากินแล้วเราเอาเปลือกข้างนอกเอามาโยนทิ้ง เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยกับต้นไม้เนี่ยค่ะ กับต้นกระถินอันเนี้ย และทีเนี้ยตอนเอามาโยนอ่ะ มันไม่ได้เป็นต้นแบบนี้นะ มันจะเป็นแค่ใบกะหล่ำปีเฉยๆที่ห่อรอบนอกที่เราไม่ต้องการนะคะ ก็ลอกๆแล้วก็มาทิ้งนะ อย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นเศษๆที่เหลือๆเนี่ยเอามาทิ้งไว้เป็นปุ๋ย และทีเนี้ย อยู่ดีๆก็ แตกรากแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ นี่ค่ะอันนี้ส่วนที่เป็นใบจะดึงให้ดูนะคะ รู้สึกว่าอันนี้จะมีราก เดี๋ยวจะเอาไปย้ายลงกระถาง นี่ค่ะ เห็นไหมนี่ราก เนี่ยค่ะ มีรากแบบนี้ เนี่ยเป็นใบกะหล่ำปีนะคะ เป็นรากแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวก็จะแตกออกมาเป็นต้นแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวย้ายไปลงกระถางอันใหม่นะคะ แปลกมากเลยค่ะ ไม่เคยเห็นแบบเนี้ยก็เลยตื่นเต้นเนาะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันหรือว่าเคยเจอแบบนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ อันนี้เดี๋ยว เห็นไหมเนี่ยหลักฐานชัดเจนว่ามันสามารถ ขยายพันธุ์ได้จริงๆเลย เนี่ยค่ะราก เห็นไหม อันนี้คือต้นกระถินนะคะ นี่ต้นกระถินปลูกในกระถางค่ะ กระถางไซส์ใหญ่ เห็นไหมคะ ลำต้นก็ประมาณนี้นี่